Pop it. See me on your screen, sit back and watch, show you what I mean. Can't stop it. Diddy diddy do, la la dee da, all because of you. So pop it, like a wheelie should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it.
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้มากันในช่วงเวลากลางคืน จะมาเป็นคลิปที่ชิลๆนะคะ สบายๆนะคะ ไม่มี sponsored ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตังตัวเองล้วนๆนะคะ ของก็อาจจะไม่เยอะมากนะ แต่ถ้าใครได้ติดตามใน Instagram หรือว่า FanPage นะคะ ก็จะเห็นว่าแก้วนะคะกับเมโลนี่นะคะ ไปเจอกันมานะคะสองนางนี้นะคะ เจอกันเมื่อไหร่ไม่ได้นะคะ เมาส์มอยยันสยามเซ็นเตอร์ปิดอะคือแบบเมาส์มอยได้เทพมาก คือตั้งแต่บ่ายยัน4 ทุ่มเลื่อนถ้าใครสนใจอยากจะดูว่าเราถึกและไปทำอะไรกันบ้างนะ ไปดูที่ช่อง KaewVlog ได้เลยนะคะ ก็ตามชื่อนี้เลยนะคะ ค้นหาคำว่า KaewVlog นะคะ ก็จะเจอคลิปนะคะ ว่าเราไปทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูของเมโลนี่ไม่รู้ว่านางจะทำคลิปเห่อออกมาหรือเปล่า แต่ของนางเยอะมากคือนางซื้อเยอะจริงๆนะ ดูแก้วมาสักพักก็จะรู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ ก็สนิทจากการทำ YouTube เนี่ยแหละ แต่ว่าเจอกันมาแล้วมันแบบครั้งเดียวมันคลิกกันเลย แล้วแบบว่าเหมือนพรหมลิขิตอะไรอย่างนี้ เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นเราจะไม่พูดถึงนางเยอะนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่าอวยนางนะ แต่นางน่ารักนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ โอเค อย่านอกเรื่องวันนี้เราจะเห่อของที่แก้วช้อปปิ้งมานะคะ อาจจะไม่เยอะมากแต่อยากจะมาเปิดให้ดูของถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นก็ได้นะคะ โอเคเรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่า Eve and Boy ซึ่งคือแก้วไม่ได้สอยอะไรมาเยอะ ซื้อของที่จำเป็นแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็น Baby Lip ของ Maybelline ทำไมถึงซื้ออันนี้เพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจที่เป็นของเมืองนอกนะคะ แต่ว่ามีอยู่ที่ร้าน Eve and Boy และราคานางแค่ 69 บาทค่ะ มุ้ยเปิดลองดูแล้วมันจะเป็นลิปเปลี่ยนสีด้วย ถามว่าลิปมันยังมีอยู่ไหมก็มีนะจำเป็นไหมก็จำเป็นไง ก็ต้องใช้โอเคนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นของที่จำเป็นเพราะว่าขนตาปลอมของตัวเองที่ใช้อยู่ตอนนี้คือหมด แต่ว่าส่วนตัวแล้วโดยลุคทุกวันจะแต่งประมาณนี้ไม่ติดขนตา แต่ว่าซื้อมาเผื่อไว้ทำ how to นะ อันนี้เลือกซื้อเป็นของบอกต่อนะ แล้วก็เลือกซื้อขนที่มันฟูมากๆ เพราะว่าขนตาแก้วยาวนะคะ เวลาติดอย่างเงี้ยจะไม่เห็นความแตกต่างว่าอีฉันเนี่ยติดขนตา ก็เลยซื้อที่มันแบบฟูไปเลยจัดเต็มขนาดนี้ไม่เห็นให้มันรู้ไปสิ อันนี้เป็นเบอร์ S4 น่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ราคา 250 บาทมีทั้งหมด 10 คู่นะคะ ใช้ไปเถอะ ต่อมาเรามาที่ร้าน Beautrium ซึ่งจริงๆแล้วแก้วไม่ได้ซื้ออะไรเยอะจริงๆนะ อันนี้คือเขาลดราคาอยู่ก็เลยไปซื้อมานะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของคอลเลกชันนะคะ คือมุ้ยบอกว่าใช้ดีมากนะคะ ก็เลยซื้อมาตามนาง อันนี้แก้วใช้เป็นเบอร์ 1 เพราะว่าไปลอง test มาแล้วเบอร์ 2 มันอาจจะเข้มไป อันนี้คือแอบทาใต้ตามาก่อนออกจากร้านก็สามารถปกปิดรอยดำได้โอเคนะคะแล้วราคา 140 บาทลดราคาของลดราคาก็เลยซื้อมาจริงๆแล้วถามว่าคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยมีไหมมีจะเป็นไหมก็ไม่จำเป็นแต่ซื้อไหมซื้อเพราะว่าลดราคานะคะก็เลยได้มาหนึ่งอย่างจริงๆแล้วแก้วจะบอกว่าแก้วเป็นคนที่ช้อปปิ้งเองช็อปน้อยมากนะคะแล้วก็คิดแล้วคิดอีกอันนี้นะคะไปแวะที่วัตสันจริงแล้วถุงแลใหญ่มาก <laughs> เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่นะคะซื้อมาคนละอันกับเจเขานะคะอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะซื้อ1แถม1นะคะ69 บาทนะคะก็ตีว่าอันละ35 บาทแล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกวัตสันก็ลดอีกก็เหลือ62 บาทคือคุ้มมากแล้วแบบไว้พกพาแบบไว้ซับหน้าระหว่างวันหรือว่าเช็ดนู่นเช็ดนี่ก็พกไปแบบทีละอันอย่างเงี้ยก็ได้นะแล้วก็ถามว่าจำเป็นไหมอันนี้จำเป็นก็เลยซื้อมานะคะสำหรับวัตสันซื้อแค่นี้ต่อมาเราจะเห่อของเก่าเก็บก่อนที่ไม่ได้เห่อแต่ว่าซื้อมาไม่ได้ซื้อรอบเดียวกับอันนี้นะคะอันนี้เองอาจจะเห็นถ่ายไปใน IG แล้วหลายคนถ้ายังไม่ได้ตาม Instagram แก้วนะคะอัพทุกวันอัพทุกเวลานะคะก็เข้าไปตามชื่อนี้เลยนะคะโอเคนะเป็นของร้านไดโซนะคะไดโซหรือไดโซสักอย่างเพราะว่าเวลาไปเข้าไปในร้านเขาจะบอกไดโซช็อปไดโซช็อปแต่บางคนก็เรียกไดโซนี่ส่วนตัวแก้วก็เรียกไดโซเนาะก็ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรนะคะชื่อร้านสองชื่อนี้แหละก็ผัดๆกันเรียกนะคะโอเคอันนี้นะคะขายดีมากเข้าเมื่อไหร่นางหมดนางหมดแต่จริงๆแล้วหลายสาขาไปถามมาก็ไม่เจอนะคะแต่เจอนะคะที่สาขาบิ๊กซีราชดำรินะคะถ้าใครแบบว่าตามใน FanPage ก็จะเห็นอยู่แล้วแหละว่าเราอัพคลิปไปว่าร้านไดโซที่นั่นไดโซที่นั่นเป็นยังไงนะคะก็ใหญ่แล้วก็มีของด้วยอันนี้คืออะไรถือมาต้องนานอาจจะไม่รู้อันนี้เป็นน้ำยาล้างพับนะคะแต่ว่าใช้ล้างแปรงได้นะล้างแปรงแต่งหน้านะคะขวดละ60 บาทนะยังไม่ได้ลอง test ว่ามันล้างแปรงดีไหมถามว่าแปรงนี่กี่เดือนกี่ปีล้างหรือยังก็ยังนะคะก็เลยซื้อมาลองเพราะว่าเราจะทำความสะอาดทุกอย่างนะคะแม้แต่ห้องที่แบบตอนนี้กำลังรกได้ที่เลยนะคะก็อย่าไปสนใจมันนะสอยมาจากร้านเดียวกันนะคะอันนี้เป็นกาวติดขนตาอันนี้ลองใช้แล้วถือว่าติดขนตาได้อยู่ดีนะคะแล้วก็ใช้ง่ายสะดวกสบายคือมันเป็นแบบนี้แล้วสามารถแหวกทาขนตาได้เลยนะคะต่อมานะคะอันนี้เอามาใช้ในคลิปไปแล้วเนาะอันนี้ก็60อันนี้เป็นพับถามว่านิ่มโอเคไหมกดรองพื้นได้โอเคไหมเนียนดีนะคะแต่ส่วนตัวแล้วแก้วน่าชอบใช้แปรงมากกว่ามันเร็วกว่าอันนี้ถามว่าต้องการวันที่แบบ กริบต้องการวันที่กดหนักๆให้ หน้าเนี่ยแบบรองพื้นเนี่ยแบบปึ๊กเข้าไปแล้วแบบ ไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้อันเนี้ย12 ชิ้น 60 บาทนะคะใช้แล้วทิ้งได้เลยชิลๆสบายหรือว่าอาจจะไปล้างที2ทีก็ได้นะคะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะยังไม่หมดนะคะหนึ่งอันนี้สั่งออนไลน์มาเองเป็นน้ำหอมทาดัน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 ถามว่า ฟินหน้าบานขนาดไหนก็ดูสิ อันนี้เป็นน้ำหอมนะ ชื่อรุ่นน่าจะเป็น Britney Spears นะคะกลิ่นแฟนตาซีสักอย่างนะคะ สีแบบนี้คืออาจจะเห็นกันแบบสวยมากจริงๆแล้วมีกล่องด้วยนะคะ แต่ว่าทิ้งไปแล้วเพราะว่าซื้อมาใช้ไม่ได้ซื้อมาเก็บนะจ๊ะ คือต้องเกริ่นก่อนนี่เป็นไงมารู้สึกจะยาวนะวันนี้แก้วอ่ะชอบน้ำหอมอันนี้ตั้งแต่เรียนปีหนึ่งแต่ไม่ได้ซื้อเองนะตอนนั้นแบบยังทำงานไม่ได้ไงไม่ได้ซื้อเองก็ใช้ของเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมีได้ไงก็แม่เพื่อนทั้งญาติเพื่อนนุ่นส่งมานะคะส่งตรงมาเพื่อนทอมทอมแมนแมนหน่อยเพื่อนไม่ได้ทอมเพื่อนเป็นคนที่ไม่ฉีดน้ำหอมก็มาตั้งไว้ในห้องตอนนั้นอยู่กัน3คนนะคะเฮ้ยแกไม่ใช้เหรอน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นก็บอกแกใช้เลย เราก็เลยลองฉีดแล้วแบบหอมมากตอนนั้นไม่รู้ด้วยว่ามันแพงนะคะก็ฉีดแบบยังก็อาบอะเวลาไปตอนนั้นเด็กๆยังฟิตเนสอยู่นะไปฟิตเนสคนที่ฟิตเนสก็ถามเฮ้ยทำไมตัวหอมจังใช้น้ำหอมอันนี้เลยนะคะก็เลยติดกลิ่นนั้นมานะคะก็รู้สึกชอบแล้วก็ใช้ของเพื่อนจนหมดนะคะเพื่อนก็ไม่บ่นอะไรเพราะเพื่อนก็ไม่รู้นะคะและหลังจากนั้นเราก็ search กันว่าเฮ้ยเราอยากใช้ต่อจ้า 3,000 หรือเท่าไหร่เนี่ยแหละ 2-3,000 ก็ไม่ไหวใช่ไหมก็เลยไม่ได้ใช้หลังจากปีหนึ่งหมดไปก็ปี2ปี3ปี4จนมาได้ใช้หลังเรียนจบนะคะก็เลยซื้อเองนะคะสอยเองเพราะว่าส่วนตัวแล้วแก้วคิดว่าแก้วไม่อยากเอาเงินแม่มาซื้อของที่มัน แบบถามว่าจำเป็นไหมน้ำหอมมันก็จำเป็นสำหรับผู้หญิงแต่ว่ามันยังไม่จำเป็นขนาดที่แบบแม่เอาตังค์มาสิ 2,000 จะไปซื้อน้ำหอมอะไรเงี้ยเอามาให้หนูหนูจะไปซื้ออะไรเงี้ยก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ตอนเนี้ยโอเคและสามารถและก็เลยซื้อแล้วก็ซื้อได้ราคาถูกมากจะบอกว่านี้ซื้อมา 1,490 บาทเท่านั้นนะวันนี้ไปดูที่ Eve and Boy 2,000 เอ้ย 1,700 1,700 ก็รู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจซื้อมาถูกแล้วก็ไปดูที่ Beautrium นะคะก็ 2,300 เราซื้อมา 1,400 ก็รู้สึกฟินแล้วก็ของแท้ด้วยนะคะถามว่าร้านที่ซื้อนี่จำได้ไหมก็จำไม่ได้นะคะ search เข้าไปว่าน้ำหอมพร้อมส่งแล้วก็เว็บแรกอ่ะนั่นแหละก็คือซื้อเว็บนั้นอ่ะแล้วก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้อย่าถามเนาะแต่ว่าซื้อมาในราคาถูกแล้วก็รู้สึกว่าของแท้เพราะว่ากลิ่นนี่แบบพอฉีดนี่มันใช่เลยแล้วมันทนมากกลิ่นหอมหวานๆติดทนตลอดทั้งวันนะคะก็สามารถไปแบบดมได้ที่ร้านพวกร้านอะไรเงี้ย หอมมากกลิ่นแบบอยากให้ดมอ่ะมาต่อกันที่อย่างสุดท้ายที่ของที่ซื้อเองแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะยังมีอีก นี่เลยนะคะก็นี่เลยพูดยาวแล้วนี่นะคะ Bath and Body Works ถามว่าซื้อเยอะไหมโหไม่เยอะหรอกแพงนะคะไม่ไหวแต่ก็ซื้อมาเพราะว่าแก้วอยากได้เทียนนะคะเทียนหอมซึ่งเป็นคนชอบเทียนมากคือเคยซื้อแบบตามที่มันแบบไม่แพงเงี้ยแล้วมันแบบหอมไม่ทนอะปกติแล้ว Bath and Body Works อันนี้คือขนาดไซส์ใหญ่สุดนะคะ950ซึ่งคิดว่าราคามันแพงกว่าที่แบบเมืองนอกน่าจะประมาณ600นะเมืองนอกอันใหญ่นั่นแหละก็รู้สึกว่ามันแพงไปแต่ว่านางมีโปรโมชั่นคือ2ซื้อ2ในราคา 1,500 บาทก็ตกอันละ750แล้วมันมีขนาดไซส์4ออนมั้ง550และขนาดไซส์เล็กประมาณเนี้ย550แต่เพิ่มอีกนิดหนึ่งอ่ะอีก200อ่ะก็ได้ขนาดไซส์จริง ถ้าซื้อ2อันนะก็เลยแบบเฮ้ยคนละอันไหมล่ะเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่ามาจุดแล้วมันหอมไหมแบบมันหอมแบบหอมทั่วห้องไหมอะไรเงี้ยอยากลองอันเดียวก่อนถ้าแบบไปซื้อคนเดียวต้องซื้อ2อันเนี้ยก็ไม่ไหวก็ลองถ้าใครอยากลองชอบอะไรพวกเนี้ยหาเพื่อนนะคะคนละอันถือว่าคุ้ม750นี่แพงกว่าที่ต่างประเทศนิดเดียวนะคะก็ได้แล้วนะคะอันนี้นะคะหน้าตามาเป็นอย่างนี้เลย นี่เขาจะใส่แบบนี้มาให้จริงๆแล้วมันมีแบบติดกันเป็น2อันแต่ว่าเราซื้อแยกกันไงเราก็ขอเขาแยกถุงได้นะคะก็นี่กลิ่นที่ซื้อมาจะเป็นอันนี้เลยหอมมากคือดมอันแรกคือฉันไม่เปลี่ยนใจไปจากเธอนะคะอันนี้กลิ่น Warm Vanilla Sugar นะคะคือกลิ่นนางจะแบบ หอมแบบหอมแบบหอมแล้วหิวอะก็ใครที่แบบหิวบ่อยๆแบบอีฉันต้องชอบนะใครชอบกลิ่นวานิลานี่ใช่เลยคือกลิ่นมันแบบวานิลาแต่ไม่ได้แบบวานิลาจ๋าคือแบบกลิ่นหอมเลยคือมันใช่นะคะแล้วก็อันนี้จุดได้45ชั่วโมงนะคะก็จุดไปเถอะซื้อมานะถือว่าเป็นการผ่อนคลายให้ตัวเองนะคะก็เลยซื้อมาแกชอบดูคลิปไง youtuber ต่างประเทศเงี้ยเขาแบบเห่อ Bath and Body Works กันบ่อยมากแล้วก็เป็นแบบ favorite แบบหลายหลากหลายอะก็เลยแบบรู้สึกแบบอินกับเขาด้วยก็อยากได้ตอนนั้นก็จะสั่งจากเมืองนอกมาอะตอนนั้นก็ดูราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเห็นว่ามันไม่จำเป็นแต่อันนี้คือสามารถหารกับเจเขาได้ก็เลยจัดมานะคะกลิ่นนี้ ค่ะนางก็ซื้อกลิ่นซากุระมานะคะกลิ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นส่วนแก้วกลิ่นนี้เลยคือแบบพอเดินตรงเข้าไปไปดูใน vlog ได้นะคะอันนี้นะคะมาที่ของเจมุยนะคะนางเอามาถ้าใครยังไม่รู้คือนางอะไปทำงานอยู่ที่ฮ่องกงนะคะตอนนี้คือไปมาแล้ว6เดือนเพิ่งจะกลับมาเจอหน้ากันนะคะก็คิดถึงหมวกโอเคมาดูกันแบบว่ามีอะไรก็คืออาจจะไม่ใช่ของสวยงามอย่างเดียวแต่ว่ามีขนมด้วยนะคะเห็นแล้วอันนี้แก้วยังไม่ได้แกะเลยมาแกะไปพร้อมกันนะคะอย่างแรกนะคะเป็นขนม ฉันอ้วนยังไม่พอนะคะก็เป็นขนมแบบ ที่ฮ่องกงอะเนาะกูริโกะนะคะรสกุ้งฮ่องกงซีฟู้ดนะคะต่อมานะคะก็จะมาดูกันที่โอ้ยคือนางซื้อของแต่แบบกระจุ่มกระจิ๋มมาให้อันนี้เป็นเจลลี่นะคะเป็นแบบพวกเจลลี่ไว้กินรับประทานนี้ฉันก็ถามว่า 2-3 วันก็อาจจะหมดนะคะดูจากแก้มแล้วก็ดูจากหุ่นแล้วนะคะต่อมานะคะอันนี้นางนำเสนอมาเป็นมาการองนะแต่ว่ามาการองนางแตกหักนั่นเองใครที่รู้จักเมโลนี่นะคะก็จะรู้ว่านางอ่ะคนที่ชอบมาการองเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะนางก็เลยเอามาการองมาฝากอีฉันนะคะอันนี้เป็นมาร์กหน้านะคะก็เดี๋ยวเอาไว้ลองใช้กันดูมุ้ยจะเห็นว่าแก้วชอบกินเป็นชีวิตจิตใจนะคะต่อมานี่นะคะเป็นขนมนะคะโคลอนนะคะเป็นอันนี้เป็นทาร์ตไข่อันนี้เป็น มะม่วงนะคะ โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ คือนางรู้ใจ คือนางบอกว่า เธอ ฉันเห็นเธอโพสต์บ่อยๆ ว่าเธอชอบ นางก็เลยรู้ใจนะคะ ซื้อนี่มาฝากนะคะ My Beauty Diary เป็นสิ่งที่แก้วชื่นชอบ ชื่นชม ชื่นนะคะ มาร์กอยู่นั่นแหละนะคะสำหรับอันนี้เป็นไข่มุกนะคะ สุดไข่มุก อันนี้เป็น 10 แผ่นเลยนะคะ มาร์กไปเถอะ โอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ที่แก้วมาเปิดเห่อให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เพราะว่าถามไปใน FanPage แล้วว่ามีคนอยากดูแบบลงไปปุ๊บวิรอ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  love อะรักทุกคนนะ คือแบบว่าคือ FanPage ตอนนี้คือยอดคนเห็นน้อยมาก แต่ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ คือรักมากจริง ๆ ที่แบบยังไลค์ยังคอมเมนต์ยัง inbox มาตลอดนะคะ แก้วก็ยังไม่มีงบที่จะไปแบบต่อสู้กับพี่มาร์คที่แบบเฮ้ยให้คนเห็นเยอะๆหน่อยก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ ก็เลยขอความกรุณานะคะมาส่องอีชั้นสักนิดหนึ่งนะคะ หลังจากเวลาว่างๆอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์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 นะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วย หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะ พูดคุยหรืออะไรก็ได้ เพราะว่าแก้วตอบทุกอย่างนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ละกันหวังว่าจะชอบนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย